สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วพามาทำน้ำยาล้างจานใช้นะคะ โดยใช้มะกรูดกับมะนาวนะคะ ใช้มะกรูดกับมะนาวกับ N70 นะคะ ตอนนี้ก็บรรจุได้ประมาณ7ลิตร8ลิตรนะคะ เกือบ8ลิตรนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ แม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาทำน้ำยาล้างจานเองนะคะ เป็นกลิ่นมะกรูดหรือมะนาวก็ได้นะคะเนาะแม่แก้วจะใช้มะกรูดนะคะ มะกรูด1โลกับมะนาว1โลเนาะแม่แก้วเก็บใส่ตู้เย็นมันเลยเป็นสีนี้ค่ะ เราก็จะเอามาทำให้เป็นประโยชน์ที่จริงมันไม่เสียนะ แต่ผิวมัน ใส่ตู้เย็นนานเนาะแม่แก้วก็เลยจะเอามาทำน้ำยาล้างจานนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยแล้วก็ไปดูวิธีทำกันได้เลยนะคะ วิธีต้มเราก็ปิดฝาไว้นะคะเพื่อนๆเนาะ ปิดฝาไว้แล้วก็ต้มประมาณ 10-20 นาทีนะคะ เพื่อนๆเนาะ นะคะมะกรูดกับมะนาวเยอะเรามาทำน้ำยาล้างจานกันค่ะเนาะ แล้วเราก็บีบเอาแต่น้ำมันนะคะเนาะ นี้เราก็ได้น้ำ มะนาวกับมะกรูดแล้วนะคะ มันมาถึงตอนที่ แม่แก้วกอง ต้มน้ำมะกรูดเสร็จแล้วเนาะอันนี้เราเตรียมของแล้วเนาะ เตรียมต้มน้ำมะกรูดกับมะนาวใส่ กระมังกองใส่กระมังไว้แล้วนะคะ ประมาณสัก1 กิโลได้เนาะน้ำมันนี่นะ อันนี้แม่แก้วเอาใส่ตู้เย็นไว้นะมะนาวใส่ตู้เย็นกับมะกรูดเนาะแม่แก้วเอามาต้มรวมกันนะ อันนี้ยังต้มไม่หมดเลยเพราะว่าของมันมีแค่นี้ไง มันจะเหลือ F24 ครึ่งโลเนาะแล้วก็ ครึ่งโลนี้เท่ากับ500 กรัมเนาะ กับ N70 นี่500 กรัมเนาะ วันนี้คลิปนี้แม่แก้วจะทำเป็น เอาใส่สี เหลืองนะคะเป็นสีของมะนาวเนาะ วันนี้จะทำครึ่งโลเนาะก็จะได้ ก็จะได้ อันนี้ประมาณ6ลิตรเนาะเพราะว่าแม่แก้วทำไปแล้ว6ลิตร มันจะได้ประมาณ ถ้า1โลอ่ะถ้าอันนี้1โลเนาะ N70 1โลกับ F24 1โลนี่มันจะได้ ประมาณ12กิโลกรัมเนาะมันจะได้ทั้งหมดอ่ะ ทั้งอันนี้เราผสมเนาะผสมเสร็จแล้วมันจะได้เยอะกว่านั้นนะ ทีนี้แม่แก้วก็จะ พามาทำเลยนะอันนี้ขวดน้ำนี่ก็จะเป็น มันบรรจุได้ลิตรครึ่งเนาะลิตรครึ่งเราก็จะผสม6ลิตรเนาะ ผสม6ลิตรก็คือ2ขวดนี้ก็3ลิตร4ขวดนี้ก็6ลิตรเนาะเดี๋ยวเรา มาผสมกันเลยค่ะเนาะ จะมีเกลือด้วยเกลือนี่ก็จะ ถ้าน้ำ6ลิตร ถ้า N70 500กรัมกับ F24 500กรัมนี่เนาะก็ประมาณอย่างละครึ่งโลแต่เกลือนี่เราก็จะใส่ประมาณ250กรัมนะคะ เราก็จะคนเกลือกับ F24 แล้วก็ N70 แล้วก็ใส่น้ำมะกรูดคนก่อนนะคะ N70 กับ F24 นี่ก็จะ ไปหาซื้อได้ตามร้านค้า สหกรณ์หรือว่าธกส.นะคะ ทำให้เกิดฟองนะคะแล้วก็ F24 นะคะเทลงไปเลยอย่างละครึ่งกิโล อย่างละ500กรัมนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่เกลือ250กรัม ใส่กันนะคะคนให้เข้ากันเนาะ คนให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยเติมทยอยเติมน้ำมะกรูดลงไปเนาะ คนเกลือกับ N70 แล้วก็ F24 ให้เข้ากันก่อนนะคะ มะกรูดกับมะนาวนะคะอันนี้แม่แก้วกรอง เรียบร้อยแล้ว นี่มันจะได้ เกิน6กิโลนะได้เกิน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เติมน้ำไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็คนไปเรื่อยๆเนาะ นี้ก็เป็นน้ำสะอาดธรรมดาเนาะน้ำประปาก็ได้น้ำฝนก็ได้เนาะ ทยอยใส่ไปแล้วก็คนไปเนี่ยก็จะเกิดฟองขึ้นนะคะ ประมาณ6 ชั่วโมงหรือ12 ชั่วโมงเนาะมันฟองก็จะยุบตัวลง นี่เราใส่ไปเลยนะคะ6 ลิตรเนาะ เพราะว่าอันนั้นมันติดมือแม่แก้วไป N70 น่ะก็สั่งตาม Lazada กับ Shopee ได้นะคะ อันนี้มันเขาขายที่สหกรณ์นี้เขาจะมี แบบ สำเร็จมาเลย ถ้าเราจะเก็บ อันนี้มันก็เก็บได้ประมาณ1 เดือนเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นยาสระผมเนาะมันเป็นน้ำยาล้างจานเนาะ อันนี้มันก็จะมีแบบแต่งกลิ่นด้วยนะแม่แก้วก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเนาะ แม่แก้วก็จะเอาใส่เลย แต่ใส่อย่างละครึ่งเนาะเพราะว่ารอบก่อนไม่ได้ใส่เนาะ ทีนี้เราใส่หมดแล้วแม่แก้วก็จะใส่สีเหลืองเพิ่มไปนะคะ ผสม น้ำคนให้ แตกก่อนนะคะ เนาะแล้วแม่แก้วก็จะใส่ลงไปนะคะ จะได้เป็นสีสวยหน่อยเนาะมันจะออกเป็นสีเหลืองหน่อย รอบก่อนนั้นแม่แก้วใส่เป็นสีเขียวนะ เนาะ อันนี้มันก็จะออกเป็นสีเหลืองนะคะ ถ้วยนี้ก็อย่าไปใส่ อาหารนะ เป็นสีเหลืองติดเลย เนี่ยแล้วพอเราคนให้เข้ากันนะเราก็จะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะเป็นสีเหลืองเลยค่ะดูเนี่ยสีเหลืองเลย ไว้นะคะ แล้วเราค่อยมากรอกใส่ขวดกันค่ะเดี๋ยวอันนี้แม่แก้วกรอกไว้จะมาทำต่อก็คุมไว้ประมาณ6 ชั่วโมงนะคะ6 ชั่วโมงแล้วค่อยมากรอกใส่ขวดกันว่าจะได้กี่ขวดเนาะ กรอกอยู่นะเนี่ย แม่แก้วยังกรอกไม่หมดเลยค่ะเนี่ย เนื่องจากฟองมันยังไม่หมดเนาะ แม่แก้วจะกรอกแค่นี้ก่อนนะคะ มันก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ขวดแล้วนะคะเนี่ย ได้9 ขวด ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่แก้วด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ